ถ้าคุณทำประตูได้ในวินาทีสุดท้ายของเกม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของชัยชนะ แถมเก็บคลีนชีทได้ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว เราสมควรที่จะเป็นผู้ชนะ ผมพอใจมากที่ตัวสำรอง สาม คนที่ส่งลงไป สามารถสร้างโอกาสและก็ทำประตูได้ ทุกคนมีส่วนร่วม นั่นทำให้มันสำคัญกับทีมมากๆ สวัสดีครับ วันนี้โฟนตุงสตอรี่ขอเสนอเรื่องราวของราล์ฟไทม์ โมเมนตัมสุดล้ำค่าของปีศาจแดง คำพูดเมื่อต้นคลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นคือบทสัมภาษณ์เปิดใจของราล์ฟ รังนิก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ภูมิใจกับลูกทีมสุดๆ หลังจากเก็บ สาม แต้มสุดล้ำค่าได้แบบโคตรสะใจ ในเกมที่แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไป หนึ่งต่อศูนย์ ซึ่งประตูชัยมาจากมาคัสแรดฟอร์ดที่ยิงได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายของเกม นี่คืออีกครั้งนะครับที่แฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกต้องลุ้นกันเหงื่อตกตั้งแต่ต้นเกม กับฟอร์มการเล่นที่ยังไม่สามารถเอาแน่เอานอนได้เลยสำหรับเกมกับเวสต์แฮมนะครับ ราล์ฟ รังนิกเลือกจัดแผนการเล่นโดยใช้ระบบ สี่ สาม สาม เป็นเกมที่ สาม ติดต่อกัน หลังจากที่แผนจรวดคู่นะครับ สี่ สอง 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 ราล์ฟ รังนิกได้ผลออกมาไม่ดี และก็ไม่ค่อย work กับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าไหร่ ซึ่งราล์ฟ รังนิกก็ออกมายอมรับ แล้วเอาระบบที่ปีศาจแดงคุ้นเคยกลับมาติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแผน สี่ สาม สาม จาก สาม เกมหลังสุด สามารถปรับระบบการเล่นมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้เช่นกัน หากทีมต้องลงไปตั้งรับ โดยทิ้งดาวยิงจอมเก่าอย่างโรนัลโด หรือว่าเอดิสันคาวานี่ไว้แดนหน้า แล้วคอยโต้กลับ ย้อนกลับไปนะครับ เกมที่โดนแอสตันวิลล่าไล่ตามตีเสมอ สองสอง ทั้งทั้งที่ออกนำไปก่อน สอง ประตู นั่นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รังนิกมีความกล้ามากยิ่งขึ้น จากที่พะวงในเกมรับกลัวคู่แข่งจะยิงประตู จนเน้นตั้งรับจนเกินไป แล้วเปลี่ยนมาเป็นการเปิดหน้าแลกชนิดเทหมดหน้าตักเป็นไงเป็นกัน จนเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลปีศาจแดงได้เยอะเลยทีเดียว ส่วนในเกมที่แล้วนะครับ ที่บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง รังนิกใช้ระบบ สี่ สาม สาม โดยให้ เด เค อาร์ เฝ้าเสา ดาโล ลินเดเลฟ วาราน และก็เตลเลส ยืนแผงแบ็กโฟร์ มีคู่หูแม็กโทมิเน่ก็เฟร็ดคุมแดนกลาง และก็ให้บรูโน่ทำเกมรุกหลังอีแลงกา กรีนวูด และก็โรนัลโด ผลปรากฏว่ากว่าจะเจาะเกมรับเจ้าบ้านได้ก็ปาเข้าไปนาทีที่ ห้าสิบห้า ของเกม แต่พอเครื่องติด แมนยูก็มาได้ สาม ประตูรวด จากเกมชนะเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งใจเล่น เน้นเกมรุก พวกเขาก็สามารถสร้างโอกาสในการเข้าทำ และมีความเฉียบขาดในการจบสกอร์เช่นกัน ในเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือการแก้เกมของราล์ฟ รังนิก เขาเลือกถอดกรีนวูดออก แล้วก็ส่งมาคัตแรดฟอร์ดลงไปเติมความวูบวาบในการทำเกมรุก ถือเป็นอีกจุดสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ สาม แต้มในเกมนั้น มาถึงในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเวสต์แฮม ราล์ฟ รังนิกเลือกใช้ระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยใช้นักเตะชุดเดิมจากเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด มีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ส่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงไปเล่นแทนวิกตอร์ลินเดเลิฟ ในครึ่งแรกทั้งสองทีมเล่นกันแบบระวังตัว ที่มีโอกาสในการจบสกอร์เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น แถมยังยิงไม่ตรงกรอบอีกด้วย กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเกมรุกมากขึ้น อาศัยการโยนยาวไปให้กับโรนัลโด แต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่มากพอ เพราะแนวรับของเวสต์แฮมตัดบอลได้เกือบทุกจังหวะ ขณะเดียวกันนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามไล่เพรสซิ่งนักเตะของเวสต์แฮม และแล้วจุดเปลี่ยนของเกมนี้ก็มาถึงเมื่อราล์ฟ รังนิกตัดสินใจถอดอีแลงกา เฟร็ด และก็เมสันกรีนวูดออก โดยเขาเลือกส่งนักเตะอย่างมาคัสแรดฟอร์ด เอดิสันคาวานี่ อองโตนี่มักซิยาว ลงไปเล่นเป็นสี่กองหน้าร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโด นั่นแสดงให้เห็นแบบชัดเจนว่าเขาต้องการประตูเพื่อเก็บสามแต้มในเกมนี้ให้ได้ และมันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของราล์ฟ รังนิก เมื่อเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย สามแนวรุกที่ถูกส่งลงไปมีส่วนร่วมกับประตูชัยทุกคน โดยเริ่มจากอองโตนี่มักซิยาว ลากบอลขึ้นมา ก่อนจะไหลไปให้กับเอดิสันคาวานี่ที่หลุดกับดักล้ำหน้า แล้วก็ปาดเรียดไปที่หน้าประตูให้กับแรดฟอร์ดแปโล่งๆเข้าไป ส่งผลให้แมนยูเอาชนะทางเวสต์แฮมไป หนึ่งศูนย์ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก็บสามแต้มเกมนี้สุดเหลือเชื่อ จากชัยชนะในเกมนัดนี้ ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับขึ้นไปอยู่ในอันดับที่สี่ของตาราง เล่นไป ยี่สิบสอง นัดมี สามสิบแปด แต้ม ถึงแม้ว่าจะลงสนามเตะมากกว่าทั้งอาร์เซนอลและก็สเปอร์เองก็ตาม สามแต้มในเกมนี้นะครับ มันคือสามแต้มสุดล้ำค่า เพราะมันเป็นการเรียกโมเมนตัมของทีมให้กลับมา มันเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะ มันเป็นการสร้างความหวัง และเป็นการเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลของปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์ของการลุ้นพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้ายังคงเปิดกว้าง ส่วนในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ รวมไปถึงฟุตบอล เอฟ เอ คัพ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ ดังนั้นชัยชนะในเกมนี้ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จในช่วงท้ายฤดูกาลก็เป็นไปได้ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของราล์ฟไทม์ โมเมนตัมสุดล้ำค่าของปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะไปได้ไกลขนาดไหนในยุคของราล์ฟ รังนิก คอมเมนต์มาพูดคุยได้เลยครับ วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ